เดิมทีเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขามี136ใช่ป่ะ ภายใต้ ถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ยเขาส่งไม่ครบทุกเขตด้วยนะ เขาส่งไม่ครบทุกเขตนะครับผมจำไม่ได้แล้วส่งไปกี่เขต200กว่าเขตเองมั้งซึ่งตอนนั้นน่ะมัน350เขต ก็แต่ถ้าคำนวณดีๆนะปี62ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อไทยส่งครบทุกเขตนะครับภายใต้บัญญัติยางเนี่ยเขาอาจจะเก็บได้ถึง180ที่ แต่ตอนนั้นพลาดใช่ป่ะเพราะว่าเป็นเรื่องของการแตกแบงค์พันไงนะพรรคลูกก็โดนยุบไปนะฮะ แล้วในปี66เนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อไทยส่งครบทุกเขตเนี่ย เขตมันจะมีมากขึ้นเพราะว่า จาก350อ่ะมันกลายเป็น400เขต นะครับ จำนวนสสบัญชีรายชื่อลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นระบบตอนสมัยปี62เนี่ยนะครับเขาไม่เคยได้สสบัญชีรายชื่อใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นปี66นะฮะคำนวณออกมาแล้วนะฮะผมคำนวณนะ ได้33คนเนี่ย ได้33คนได้33คนก็แปลว่าเขาอาจจะได้คะแนนรวมโหวตทั้งประเทศเนี่ยนะฮะโอ้โห 8-9 ล้านคะแนนน่ะ รวมโหวตทั้งประเทศนะครับซึ่งก็ make sense นะคิดว่าเป็นไปได้นะครับ งั้นรวมปี 2566เนี่ยก็จะได้238คนเทียบกับ136เขาถึงได้มั่นใจไงเพราะว่าดูจากตัวเลขแล้วเขาก็เลยมั่นใจเรื่องแลนด์สไลด์ ส่วนพรรคพลังประชารัฐนะครับจาก116ตอนปี2562ก็อาจจะเหลือ109อนาคตใหม่นะครับซึ่งก็คือก้าวไกลเนี่ยก็จาก81ก็อาจจะเหลือ44ประชาธิปัตย์ก็อะไรก็ว่ากันไปส่วนพรรคเล็กหายหมดเลย ภายใต้ระบบนี้อันนี้ผมคำนวณโดยใช้ฐานคะแนนเมื่อปี62นะครับซึ่งแน่นอนว่าโคตรมั่วเลย เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากมีการย้ายสส มีการตั้งพรรคใหม่เงื่อนไขเปลี่ยนแปลงไปเยอะเช่นลุงตู่ก็ไม่ได้อยู่กับพลังประชารัฐละเขาก็ไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ นะครับ รวมไทยสร้างชาติไอ้ลุงตู่ก็ไปอยู่ตรงนี้ละแล้วก็ มันมีการเปลี่ยนแปลงกันเยอะนะครับเพื่อไทยเองก็มีสสออกมีสสเข้าเปลี่ยนแปลงกันเหมือนกัน นั้นก็อาจจะมีมันอาจจะตัวเลขมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้แต่ที่ผมแน่ใจก็คือ พรรคขนาดกลางทั้งหลายที่เคยได้ประโยชน์จากระบบเก่าแล้วทำให้ได้สสบัญชีรายชื่อมาเยอะๆเนี่ยมันจะหายไปแน่ๆมันจะลดลงแน่นอนอันนี้คือแน่ๆเพราะกติกาเขาออกแบบมาเพื่อไม่ให้คุณได้สสจากบัญชีรายชื่ออีกแล้วกติกาเขาตั้งใจแบบนี้เขาไม่สนใจหรอกกติกานี้ว่าเพื่อไทยหรือพลังประชารัฐหรือใครจะมาเขาไม่สนใจเขาสนใจให้พรรคพรรคหนึ่งเนี่ยอย่ามาเยอะ เขาสนใจแค่นั้นเองกติกานี้ออกแบบมาไม่ได้สกัดเพื่อไทยไม่ได้สกัดพลังประชารัฐไม่ได้สกัดใครเลยเอื้อประโยชน์ให้กับเพื่อไทยทั้งนั้นใช่ป่ะ เพราะนั้นเป็นกติกาก็รู้อยู่แล้วว่าต้องการอะไรนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับพอภายใต้ระบบการเมืองเป็นแบบนี้เนี่ยก็แปลว่าการเลือกตั้งครั้งหน้ามันก็มีโอกาสสูงที่พรรคที่จะชนะการเลือกตั้งเนี่ยคะแนนมันจะขาดลอย พอคะแนนขาดลอยเนี่ยตลาดก็ควรตอบรับในทางที่เป็นบวก นะครับแล้วถ้าเราย้อนเวลากลับไปดูในอดีตเนี่ยสถิติการเลือกตั้งในอดีตที่ผ่านมาขนาดงี่เง่างี่เง่านะครับ 3 4 5 ครั้งหลังเนี่ยก็ปรากฏว่า ช่วงเวลาประมาณ2สัปดาห์ก่อนการเลือกตั้ง1สัปดาห์หลังการเลือกตั้งเนี่ย มันให้ผลตอบแทนเป็น6%เนี่ย นะครับแล้วถ้าเราย้อนเวลากลับไปใช่ป่ะตอนนี้มันก็คิดซะว่า3เดือนก่อนการเลือกตั้งเนี่ย เฮ้ยมันก็อยู่ที่ 98.2 ก็แปลว่าพอไปเลือกตั้งแล้วยังไงมันก็ต้องเป็นบวกอ่ะเห็นป่ะจาก 98.2 ไป100แล้วหลังเลือกตั้งไป103ก็แปลว่าคุณซื้อตรงเนี้ยคุณคาดหวังการเลือกตั้งได้นะฮะราวๆประมาณเกือบๆ 6% เนี่ย นะครับจากตรงนี้ไปหลังการเลือกตั้งทีนี้ถามว่าแล้วเราจะไปเลือกตั้งกันวันไหน มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่านายกรัฐมนตรีจะตัดสินใจให้ยุบสภาหรือจะรอให้สภาเนี่ยหมดสมัย จะเอาแบบไหนสภาผู้แทนราษฎรปัจจุบันจะหมดสมัยในวันที่24มีนาคมนี้นะครับ ถ้านายกรัฐมนตรีรอให้สภาหมดสมัยในวันที่24การเลือกตั้งก็จะเกิดขึ้นราวๆประมาณ7พฤษภาคมเพราะว่าตามกติกากฎของรัฐธรรมนูญก็คือถ้าเกิดคุณมีการยุบ คุณปล่อยให้สภาเนี่ยหมดสมัย นะครับคุณต้องจัดการการเลือกตั้งนะครับให้แล้วเสร็จเนี่ยนะครับภายในเวลาประมาณภายในเวลา45วัน นะครับต้องจัดการเลือกตั้งนะครับภายในเวลา45วันเมื่อถ้าพอรอให้สภาครบวาระนะครับก็เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งถ้านายกรัฐมนตรีบิ๊กตู่รอให้สภาหมดวาระในวันที่24มีนาคมนี้ก็เลือกตั้งประมาณ7พฤษภาบวกไป45วันนะครับ แต่ถ้ายุบสภา จะวันนี้หรือจะวันไหนก็แล้วแต่อะไรก็ได้ที่มันเป็นก่อนวันที่24อ่ะ กว่าจะเลือกตั้งเนี่ยตามกฎกติกาคือเขาให้ใช้ระยะเวลาเนี่ย 45-60 วันในการจัดการการเลือกตั้งแปลว่าอะไรมันก็จะยาวมากขึ้นมากกว่า60มันก็จะยาวมากขึ้นกว่า45วันนะครับเพราะเขาถือว่าการยุบสภาเนี่ยเป็นเรื่องปุบปับตั้งตัวไม่ทัน มันออกแบบมาเพื่อมองว่าการยุบสภาเป็นเรื่องที่แบบปุบปับขึ้นอยู่กับอารมณ์นายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นเนี่ยยุบเสร็จปุ๊บก็มีเวลา 45-60 นะครับ ก็แปลว่าถ้าเกิดสมมตินายกรัฐมนตรีเนี่ยเกิดแบบว่าเล่นลูกเล่น ไปยุบสภาวันที่23มีนาก็แทนที่จะได้เลือกตั้งกันวันที่7ใช่ป่ะก็อาจจะกลายเป็นเลือกตั้งเอาปลายพฤษภา22อะไรอย่างเงี้ยบวกไปอีก15วันพอจะเข้าใจไหมครับ ประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้น นะครับก็ให้เดาเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็ต้องเลือกยุบสภาก่อนที่สภาจะหมดสมัยหมดวาระเพราะว่ามันจะได้มีระยะเวลาในการจัดการเลือกตั้งเยอะยิ่งมีเวลาในการจัดการเลือกตั้งเยอะคุณก็ยิ่งอยู่อำนาจได้นานในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีได้เปรียบโคตร เคลียร์ไหมครับได้เปรียบโคตร นะครับได้อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกับรัฐบาลรักษาการได้เปรียบอยู่แล้วนะครับอยู่นานขึ้นนะครับ แล้วก็ผมว่ามันมีเงื่อนไขที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ สสผู้สมัครสสเนี่ยต้องสังกัดพรรคการเมืองอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ คือถ้ารอให้สภาครบวาระเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสสต้องสังกัดพรรคการเมืองเนี่ย ก่อนถึงวันเลือกตั้งเนี่ย90วันอ้าวก็ถ้ารอให้สภาครบวาระวันในวันที่14นี้ใช่ป่ะในวันที่24เลือกตั้งวันที่7พฤษภาใช่ป่ะ แล้วก็บวกทดกลับมา90วันคือสสต้องมีพรรคการเมืองแล้วอ่ะ90วันก็แปลว่า ภายในวันที่7กุมภานี้เนี่ยสสต้องมีสังกัดพรรคการเมืองแล้ว ซึ่ง ไม่ดี เพราะอะไร เพราะว่า มันย้ายพรรคกันไม่ทันแล้วตอนนี้บิ๊กตู่หรือใครก็แล้วแต่นะครับกำลังสร้างพรรคการเมืองใหม่เขาก็อยากให้ยังเป็นช่วงเจรจาดึงตัวอะไรเงี้ยไม่มีใครมาดึงตัวผมบ้างเลยนะเขาก็ยังเป็นช่วงเวลานะเรียกคนไปเข้าพรรคกันอยู่เจรจาต่อรองกันอยู่มันไม่ทันหรอกวันที่7กุมภา นะครับเขาก็อาจจะเลือกนะครับในการยุบสภาเพราะว่ากฎกติกายุบสภานี่เจ๋งมากเลยนะสสสังกัดพรรคการเมือง ก่อนเลือกตั้งแค่30วันเอง ดังนั้นถ้ายุบสภา ในวันที่23มีนาเลือกตั้งก็กลางๆพฤษภา ถ้ายุบสภาในวันที่23มีนาไม่ใช่24นะครับไม่รอให้หมดสมัยนะ เอายุบแม่ง23 22 23ไอ้ safe safe เอาสักประมาณวันที่10ก็ได้อ่ะ10มีนาก็แปลว่าบวกไปอีก 45-60 วันในการจัดการเลือกตั้งเนี่ยก็จะไปเลือกตั้งกันนู่น กลางพฤษภาใช่ป่ะแล้วก็บวกทดกลับมา30วันคือคุณต้องมีสังกัดพรรคก่อนเลือกตั้ง30วันเนี่ยถ้าในกรณียุบสภานะ ก็แปลว่าคุณไปจัดการเรื่องย้ายพรรคเนี่ยให้เสร็จก่อนสงกรานต์ก็ได้แล้ว คุณไม่ต้องเป็นต้องภายในวันที่7กุมภาพันธ์นี้เพราะนั้น มันก็เลยแทงได้ง่ายๆเลยว่าเขาจะเลือกยุบสภา แน่นอนเขาไม่เลือกปล่อยให้ครบวาระนะครับยกเว้นว่าเกมมันได้เปรียบเช่นเขาได้สสตอนนี้ครบแล้วคนอื่นยังไม่ทันยังเจรจาไม่เสร็จใช่ไหมงั้นฟันเลยก็ได้ นะครับก็แล้วแต่เขาอาจจะรอให้ครบวาระก็ได้ นะครับ ก็ภายในวันที่7กุมภาพันธ์นี้ถ้าเกิดใครอยากเอาชัวร์ก็ต้องย้ายพรรคให้เสร็จก่อน7กุมภาพันธ์เราถึงได้เห็นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วไงหลายคนเขาก็ลาออกจากการเป็นสสแล้วก็สมัครสมาชิกอย่างมาดามเดียอย่างเงี้ยก็ลาออกจากพรรคพลังประชารัฐเข้าประชาธิปัตย์ว่าไปนะครับ ประมาณนั้นช่วงนี้ก็เลยเราได้เห็นดราม่านักการเมืองเยอะนะครับ แล้วก็มีเรื่องนึงที่ผมแบบโอ้ my god ผมก็ไม่ได้เซ็งอะไรมากนะผมว่าแม่งก็ตามโง่เฮงอ่ะนะครับก็อาจจะรู้สึกแบบ แย่ๆบ้างนะครับก็คือการที่มีพรรคการเมืองนึงเนี่ยนะครับจำได้ป่ะ เขาเป็นกลุ่มนักการเมืองแล้วกันผมมีเขียนบทความใน Move On แล้วนะ เป็นกลุ่มนักการเมืองนึงอ่ะเขาเป็นคนก่อตั้งพรรคหนึ่งขึ้นมา พอก่อตั้งเสร็จปุ๊บนะ ตัวเองก็ อยู่ได้ประมาณสักปีหนึ่งก็โดนลูกพรรคเนี่ยนะบางส่วนเนี่ยรวมหัวกัน จัดการประชุมคณะกรรมการพรรคขึ้นใหม่นะครับแล้วก็โละคณะกรรมการเดิมออกแล้วก็เปลี่ยนแปลงพอโละคณะกรรมการเดิมออกก็แปลว่าตัวหัวหน้าพรรคก็ต้องลงจากตำแหน่งไปด้วยถูกป่ะ แล้วก็เปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคทันที โหแม่งเป็นการแบบรุนแรงมากนะเพราะว่าตัวเองเป็นหนึ่งในผู้จัดตั้งพรรคผู้ก่อตั้งพรรคเว้ย แล้วก็โดนลูกพรรคที่ตัวเองไปดึงมาบรรดาพวกเขี้ยวๆทั้งหลายดึงมาร่วมพรรคเพื่อให้ชนะการเลือกตั้งเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ตัวเองก็โดนเด็ดออก มันเป็นการแบบเด็ด คือกระเทือนศักดิ์ศรีมากอะนะครับทีเนี้ยพอถูกเอาออกปุ๊บเสร็จปุ๊บก็หลุดสักพักหนึ่งเขาก็ยังมีตำแหน่งในรัฐบาลแต่สุดท้ายแล้วนายกรัฐมนตรีก็ทนแรงบีบไม่ได้ก็ มีการเปลี่ยนแปลงด้วยก็กลายเป็นว่าก็ไม่ได้มีตำแหน่งในรัฐบาลด้วยก็ออกไปเงียบๆสักพักหนึ่งก็ออกมาบอกว่าจะตั้งพรรคทางเลือกนะครับก็จัดงานใหญ่โตนะครับ พอตั้งพรรคทางเลือกดูเหมือนว่าจะเป็นพรรคความหวังเน้นไปทางด้านเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับ อยู่ดีๆช่วงนี้ก็มี การมา ไป เดี๋ยวก่อนนะมีคุยตอนแรกก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวนะครับว่าจะมีการไปจอยกับพรรคหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็แตกมาจากพรรคเพื่อไทยนะแต่ว่าคุยกันไม่รู้เรื่องแต่ล่าสุดกลุ่มนักการเมืองนี้เนี่ยก็จะ return กลับไปพรรคเดิม ที่เคยเอาตัวเองออก ที่เคยปลดตัวเองออกมาจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคแล้วก็เลขาธิการพรรค โอ้ my god จะ return กลับเข้าไปอ่ะ อ้าวแล้วตอนที่ตัวเองสร้างพรรคเว้ยแล้วก็ไปดึงคนนู้นคนนั้นคนนี้มา แล้วคนอื่นเขาทำไงอ่ะ ล่าสุดก็ มีกลุ่มหนึ่งอ่ะที่โดนดึงมานะฮะก็เซ็งแล้วนะก็ต้องถอนตัวไปเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันเก้าอี้มันทับซ้อนกันแน่นอน ส่วนหุ้นลืมพูดไปเลยเรื่องหุ้นนะฮะเมื่อกี้บันเพลินนะครับถ้าการเลือกตั้งแล้ว sector ไหนที่จะตอบสนองดีนะครับก็ Bank Commerce Health Property แล้วก็ Media นะครับ จริงๆแล้วผมว่าก็รับเหมานะก็น่าจะดีนะครับแต่ว่าก็เนี่ย Bank Commerce Health Property Media เราก็เล่นได้นะครับก็อยู่ในกลุ่มพวกนี้นะครับโดยเฉพาะ Media นี่ท่าทางจะบันเทิงมากรับรองหุ้นไม่ลงหรอกนะครับก็เน้นไปที่หุ้น Media ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหัวอาทิตย์นี้ก็อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับตลาดหุ้นอเมริกาไม่ค่อยดีแต่ผมว่าไทยไม่ค่อยได้กระทบหรอกการเลือกตั้งน่าจะช่วยได้ นะครับสำหรับตอนนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ